ขอน้อมกราบคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ คุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่เคารพ กลับมาพบกันอีกเช่นเคย กับสายกลางชาแนล สายทางแห่งธรรมะ ที่สอดแทรกหลักคำสอนทางพุทธศาสนา โดยวันนี้กระผมจะมาขอเล่าถึง พระธรรมเทศนาของหลวงปู่ดู พรหมปัญโย กับหลวงพ่อชา สุภัทโท ท่านทั้งสองได้เล่าถึงลักษณะของคนหมดบุญ หากท่านใดมีลักษณะอาการเป็นแบบนี้ ท่านแนะนำว่าให้ลองทำตามวิธีนี้กันดู ก่อนที่จะสาย ลองมาติดตามรับชมกันดูนะครับ สำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมแล้ว ขอฝากกดไลค์กดติดตาม และกดแชร์คลิปนี้เพื่อเป็นธรรมทานให้กับทุกท่านด้วยนะครับ เรื่องคนหมดบุญนี้เป็นเรื่องเล่าจากหลวงตามาที่ครั้งหนึ่งมีลูกศิษย์ลูกหามาถามท่านถึงเรื่องของคนหมดบุญ บทสนทนาระหว่างหลวงตากับลูกศิษย์มีดังนี้ ลูกศิษย์ได้ถามว่า หลวงตาครับ แล้วอย่างคนที่เดินตามถนน เพราะอะไรครับ หลวงตาท่านตอบว่า หมดบุญตั้งแต่เกิดเป็นมนุษย์แล้ว เสวยบาปแล้วนั่นนะลูกศิษย์จึงได้ถามต่อไปว่า อย่างนี้เขาเรียกนรกบนดินใช่ไหมครับหลวงตา หลวงตาท่านตอบว่า ตกแล้ว กายเขาเป็นสัตว์เดรัจฉานมั่ง เป็นเปรตอสุรกายมั่ง จิตเขาหนัก แต่ตัวเขายังเป็นมนุษย์อยู่ คือหมดบุญแล้ว ตอนนี้เสวยบาปอยู่ พอตายไป ก็ไปตามอธิสมานกายเขาอานะ ถ้าใครฝึกเรื่องของพลังงาน ฝึกเรื่องของกระแสนี่ ถ้าเรามองไปก็จะเห็นอยู่นะ ในศาสตร์ของหลวงปู่นี่นะ จะเห็นว่าเขาจะไปไหน เราจะเห็นแวบเดียว หมดแล้วหมดเกลี้ยงเลย ในยุคปัจจุบันวัตถุมันเจริญนะ เสียดายคนไม่เข้าใจเรื่องศาสนา ไม่เข้าใจเรื่องวัด ในโบราณที่เขาสร้างวัด วัดที่สร้างในโบราณ เขาต้องการปรับมนุษย์ที่โดนกรรมพวกนี้ สมัยก่อนคนพวกนี้ เขาเข้าถึงวัด อย่าลืมว่ามันเป็นการแก้กรรมนะ เพราะวัดเขาต้องสวดมนต์ ทำวัดเช้าเย็น สาธยายมนต์ ทีนี้คนรกโรคประเภทนี้ เขาจะไม่เดินตามถนน เขาจะไปที่วัด เหมือนคนโบราณเขาว่า สิ่งที่ไม่ดีไปอยู่ที่วัดหมด คนไม่ปกติ เขาจะไปไว้ที่วัด เพื่อไปปรับเรื่องบุญกับบาป ในยุคปัจจุบัน วัดบางวัดพอเข้าไปไม่มีพระ เพราะพระไปเรียนหนังสือ มันก็อยู่ไม่ได้ เพราะฉะนั้น เจตนาที่คนสร้างวัดในยุคโบราณ ปัจจุบันมองไม่ออกนะ ว่าเขาสร้างวัดเพื่ออะไร สมัยก่อนเวลาประชุมเขาก็ไปที่วัด ลูกออกก็อยู่ที่วัดชื่อลูกก็อยู่ที่วัดอยู่วัดหมดเลยนะเพราะฉะนั้นวัดเขาถึงสร้างในหมู่บ้านในชุมชนเดี๋ยวนี้มันเปลี่ยนไป โลกมันเปลี่ยนไป คือคนไม่เข้าใจ ทุกคนเลยเปลี่ยนไปด้วยช่วยอะไรไม่ได้นะสภาพสังคมไม่ปรับเข้าทางศาสนาเพราะนั่นเรื่องกรรมเล็กๆน้อยๆพวกนี้พอไปอยู่ที่วัดถึงได้หาย คนบ้าไปอยู่ที่วัดค่อยๆหายไปนะมันดีนะสร้างวัดในโบราณไม่งั้นเขาจะสร้างวัดไปทำไม เขาจะบริจาคที่ดินสร้างไปทำไม มันอานิสงส์กว้างก็อย่างนี้แหละมันไม่ใช่ของใครไง วัดบางวัดไม่ได้ทำกรรมฐานเลย แล้วก็ไม่ได้สวดมนต์หลวงตาอยู่วัดตั้งแต่เด็กๆเพราะอะไรรู้ไหมก็เพราะกำพร้าไง เด็กกำพร้าจะอยู่วัดหมดแหละพ่อแม่แยกกันเด็กมันจะไม่ไปไหนหรอกมันจะเข้าไปอยู่ที่วัดเพราะพระท่านจะเอาอาหารมาให้เรากินไง หลวงพี่หลวงพ่อหลวงตาหลวงนาเขาจะเอาไว้ให้เราไง ขนมที่เขาบิณฑบาตมา เราก็อยู่ที่วัดถ้าใครอายุหกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบจะเข้าใจเรื่องวัดเรื่องของคนหมดบุญนั้นหลวงพ่อชาท่านบอกว่า บุญในทางพุทธศาสนาคือการละบาปเมื่อละบาปแล้วมันจะไม่มีบาป ไม่มีบาปมันก็ไม่ร้อน ไม่ร้อนมันก็เย็น จิตที่สงบแล้วนั้นจึงเรียกว่าเป็นกุศลจิตไม่คิดโมโหมันก็ผ่องใส ผ่องใสด้วยวิธีอะไร ก็ให้โยมรู้จักไว้ แม้วันนี้นะใจมันดุเหลือเกินไปมองดูอะไร แม้แต่จะมองดูถ้วยในตู้มันก็ไม่สบายอยากจะทุบมันทิ้งให้หมดทุกใบเลยไปดูอะไรก็ไม่ชอบใจไปเสียทั้งนั้น ดูใคร ดูเป็ดดูไก่ ดูสุนัขดูแมวก็ไม่ชอบใจ แม้แต่พ่อบ้านพูดขึ้นมาก็ไม่ชอบใจ ดูเหมือนใจของเราก็ไม่ชอบใจของเราทีนี้ก็ไม่รู้จะไปตรงไหนแล้วล่ะทำไมมันถึงได้เกิดความร้อนอย่างนี้ นั่นแหละที่เรียกว่าคนหมดบุญละเดี๋ยวนี้เรียกคนตายว่าคนหมดบุญแล้วไม่ใช่อย่างนั้นคนที่ไม่ตายแต่หมดบุญก็มีเยอะคือคนที่ไม่รู้จักบุญใจมันก็เป็นบาปอยู่อย่างนั้นจึงสะสมแต่บาปอยู่ การละความชั่วประพฤติความดีนี่เป็นหัวใจของพระพุทธศาสนา สัพพปาปัสสะอาการนัง การไม่ทำบาปทั้งทางกาย วาจา และใจนั่นแหละถูกแล้ว เป็นคำสอนของพระ ถูกแล้ว สะอาดแล้วล่ะ ทีนี้ต่อนนั้นไปก็ กุศลสูปสัมปทา คือทำใจให้เป็นบุญ เป็นกุศล คงรู้จักแล้ว เมื่อจิตเป็นบุญ จิตเป็นกุศลแล้ว เราก็ไม่ต้องนั่งรถไป แสวงหาบุญที่ไหนใช่ไหม นั่งอยู่ที่บ้านเรา ก็จับบุญเอา จับเอา ก็เรารู้จักแล้ว อันนี้ไปแสวงหาบุญกันทั่วประเทศ แต่ไม่ละบาป กลับไปบ้าน ก็กลับไปตัวเปล่าๆ ไปทำหน้าบูดหน้าเบี้ยวอย่างเก่าอยู่นั่นแหละ ไปล้างจานหน้าบูดอยู่นั่นแหละ ไปดูแต่จานให้มันสะอาด แต่ใจเราไม่สะอาด ไม่ค่อยจะดูกัน นี่คนเรามันพ้นจากความดีไปเสียอย่างนี้ คนเราน่ะมันรู้ แต่ว่ามันรู้ไม่ถึง เพราะรู้ไม่ถึงใจของเรา ฉะนั้นหัวใจของพระศาสนาจึงไม่ผ่านเข้าหัวใจของเรา ใช่ไหม เมื่อจิตของเราเป็นบุญเป็นกุศลแล้ว มันก็จะสบาย นั่งยิ้มอยู่ในใจของเรานั่นแหละ แต่นี่หาเวลายิ้มได้ยากใช่ไหมนี่ เวลาที่เราชอบใจถึงยิ้มได้ใช่ไหม เวลาไม่ชอบใจล่ะ ก็ยิ้มไม่ได้ จะทำยังไง ไม่สบาย หรือสบายแล้ว คนเราต้องมีอะไรชอบใจเรา แล้วจึงจะสบาย ต้องให้คนในโลกทุกคน พูดทุกคำให้ถูกใจเราหมด แล้วจึงจะสบายใจอย่างนั้นหรือ ถ้าเป็นอย่างนั้น เราจะสบายใจได้เมื่อไหร่ มีไหมใครจะพูดถูกใจเราทุกคน มีไหมนี่ แล้วเราจะเอาสบายใจได้เมื่อไหร่ เราต้องอาศัยธรรมะนี่ ถูกก็ช่าง ไม่ถูกก็ช่างเถอะ เราอย่าไปหมายมั่นมัน จับดูแล้วก็วางเสีย เมื่อใจมันสบายแล้ว ก็ยิ้มอยู่อย่างนั้นแหละ อะไรที่ว่ามันไม่ดี ไม่พอใจของเราเป็นบาป มันก็หมดไป มีอะไรดี มันก็คงต้องเป็นไปของมันอย่างนั้น สจิตตะปริโยทปนัง เมื่อชำระบาปแล้ว มันก็หมดกังวล ใจก็สงบ ใจก็เป็นบุญเป็นกุศล เมื่อใจเป็นบุญ เมื่อใจเป็นกุศลแล้ว ใจก็สบายสว่าง เมื่อจิตใจมันสว่างแล้ว ก็ละบาป ใจสว่างใจผ่องใส จะยืน จะเดิน จะนั่ง จะนอน มันก็สบาย เมื่อสบายสงบแล้วนั่นแหละ คือคุณสมบัติของมนุษย์ที่แท้เต็มที่ ที่เราอยู่สบายนั่นแหละ ทีนี้เกี่ยวกับสิ่งที่เราชอบใจ ถ้าเขาพูดชอบใจเราก็ยิ้ม ถ้าเขาพูดไม่ชอบใจ เราก็หน้าบูด เมื่อไรใคร จะพูดให้ถูกใจเราทุกๆวัน มีไหม แม้แต่ลูกในบ้านเรา เคยพูดถูกใจเราไหม เราเคยทำให้พ่อแม่ถูกใจหรือเปล่า ไม่ใช่แต่คนอื่น แม้แต่หัวใจของเราเองก็เหมือนกัน บางทีคิดขึ้นมาไม่ชอบใจเหมือนกัน แล้วทำอย่างไร บางทีเดินไปตำหัวตอ สะดุดล้ม มันอะไรล่ะ ใครไปสะดุดมันล่ะ จะไปว่าใครล่ะ ก็ตัวเราทำเองนี่ จะทำยังไง ก็แต่ใจเราเองยังไม่ถูกใจตัวของเราเอง ให้เราคิดดูสิ อันนี้มันเป็นอย่างนี้ล่ะ มีบางอย่างเราก็ทำไม่ถูกใจเราเอง ก็ได้แต่ฮือ ก็ไม่รู้จะไปฮือเอาใคร นี่ละมันไม่เที่ยงอย่างนี้ โยมไปทำความดี ก็เหมือนโยมอยากได้บ้านสวยๆ จะปลูกบ้านแต่ไม่ปรับที่ให้มันเสียก่อน เดี๋ยวบ้านมันก็พัง เท่านั้นเองใช่ไหม สถาปนิกไม่ดีนี่ อันนี้ก็ต้องทำเสียใหม่ พยายามใหม่ ให้เราดูของเรานะ ดูข้อบกพร่องของเรา ดูกาย ดูวาจา ดูใจของเรา กายเรานี่ก็มีอยู่แล้ว วาจาก็มีอยู่แล้ว ใจก็มีอยู่แล้ว จะไปหาที่ปฏิบัติที่ไหนเล่า ไม่ใช่มันหลงหรือนี่ จะไปหาที่ปฏิบัติอยู่ในป่า มันจะสงบหรือ ไม่สงบเหมือนกัน ที่บ้านเรานั่นแหละ มันสงบ ถ้าเรามีปัญญา ที่ไหนที่ไหน มันก็สบาย มันสบายทั้งนั้น สำหรับเรื่องราวที่ได้นำมาเสนอก็ได้จบลงเพียงเท่านี้ ขออนุโมทนาบุญกับเจ้าของเรื่อง ที่ได้นำเรื่องนี้มาเผยแพร่เป็นธรรมทาน ให้ท่านผู้ฟังได้รับชมกันนะครับ และขอขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่าน ที่เข้ามาติดตามรับชมช่องเรา ทางเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่า จะเป็นประโยชน์สำหรับท่านผู้ฟังนะครับ สาธุ